สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ID เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ TP7 รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ID ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ID เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย 100%ทาง TP7 จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตันเยอะเคยครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่ชื่อว่า Wonder Woman นะครับโอ้โหเต็มเหนียวว่ะ เอาดิแต่รู้สึกว่าเขาจะได้เปรียบกว่านะครับ ก็วันนี้ในเรื่องของ Wonder Woman นะครับ offlane ใน 70กว่าดาวเนี่ยเล่นยากมากนะครับ แล้วก็จะมาทดลองว่าตำราที่เคยแก้ทางยีน่าเนี่ยมันจะใช้ได้ในณปัจจุบันหรือเปล่านะครับ เพราะก่อนที่เขาจะปรับก่อนที่เขาจะ buff ให้ยีน่าเป็นตัวมะเร็งแบบนี้นะครับ ตอนนั้น Wonder Woman ก็สู้ได้อยู่นะ เท่าที่เคยเล่นมานะครับ มาดูในณตอนนี้กันนะครับยืนแบบเขาน่าจะงงแบบเอ้ย เราทำอะไรอยู่นะครับ skill ของเราสามารถขว้างกระทะไปโดน creep แล้วก็ heal ได้นิดเดียว นิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังดี เด้งทีละนิดทีละหน่อย เดี๋ยวก็เต็มเองนะครับ แต่อาจจะใช้เวลานานหน่อยก็เป็นสายตีไกลไปในช่วงต้นเกมนะครับ รอเรามีของก่อนแปลกๆว่ะ จริง ออกไปไกลโดนแน่นอน มาแล้วหนึ่ง มาแล้วสอง มีกลิ่นฮะ หายไปนานแบบนี้ เราระวังกันไว้ให้ดีนะครับ offlane ในช่วง1 นาทีครึ่งถึง2 นาทีกว่านะครับ โดนแน่นอน ตรงนี้ต้องดู buff ฟ้าให้เพื่อนนะครับ แต่ดูก่อนว่าเพื่อนจะมาทันหรือเปล่า ดูเหมือนว่าจะมาแอบได้อยู่แล้วเกี่ยวครับ ยังได้ยังโดน ulti ของอิกกี้อยู่ ฝั่งนู้นเพื่อน แยกกันทำงาน แยกกันทำงาน ถือว่า save buff ฟ้า อุ้ย save ไม่ได้ครับ แต่ได้ kill ในเรื่องของป่าก็คุ้มแล้ว เริ่มมีทรงครับเริ่มมีทรง ช่วงแรกไม่ต้องไปบวกกับยีน่าแบบว่า เข้าไปปะทะเลยนะอย่าพึ่งของเรามันต้องมีของนิดนึง ฟาร์ม Wonder Woman ถึง Omni Arm เคยบอกแล้วฟาร์มถึง Omni Arm ปุ๊บ แรงทันทีแม่งจะโคตรเทพเลยนะครับ ตรงนี้ก็ยอมกันไปก่อน เคลียร์อะไรได้เคลียร์ไปครับปล่อยมังกรเล็กให้เขา timing หมาม่วงนะ น่าจะต้องมีแล้วล่ะน่าจะต้องขอลองวัดกันหน่อยว่ะแล้วดูความแรงครับ แต่เขาประกบดาบพอดีกันซีซีครับ หลบมาข้างหลัง หลบมาข้างหลังใช้ flicker หนี โอ้ my god ขอยาสวน ขอยา โอ้โหโดนแยกออก แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับได้อยู่ในช่วงต้นเกมแบบนี้ ทีหน้าถึงก็ต้องเสีย flick อะเสีย flick อะเสียเลือดอีกครึ่งหลอด แต่เกี่ยวไม่โดนนะเส้นก๋วยเตี๋ยว
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทาสของข้าคือก๋วยเตี๋ยว ไม่แน่ใจนะว่ายังอยู่หรือเปล่า แต่ก็โห เฮ้ยผีหลอกปะวะเนี่ยไม่ไปอยู่นี้ได้ปะ เอาไปครึ่งหลอดก่อนครับตรงนี้ต้องยอม ทีนี้เขาเข้าใกล้เรามากเกินไปครับ พุ่มนี้เฉยแอบงงอยู่ มาดิ กลัวซะที่ไหน ถอยมาก่อนครับ แล้วจังหวะนี้ไงเฟิร์สบ้าน เรียกจังหวะสวนมาว่า อันนี้ผมต้องรอจังหวะว่ะ รอจังหวะแบบว่า ยังไงดีวะ อีกกี้มาเพื่อน รอ HP ตรงเด้งอะไรที่เรียบร้อยครับเอลดอร์มันแรงครับผมไม่กล้าเข้าไป contest เท่าไหร่
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวขัดขวางเราตายเองตอนนี้ก็ ขึ้นประมาณนี้ก่อนนะเจาะเล็ก ตอนแรกผมว่าจะขึ้นเป็นไอ้นี่มูรามาศาสตร์แต่น่าจะไม่จำเป็นแล้วฮะ ขึ้นเป็น Broken Spear เลยก็ได้แล้วก็เป็น Omni Arm นะครับ มาเลยครับ Broken Spear เรามี buff แดง buff ฟ้าแบบนี้เราก็ติด slow ครับเอาไปก่อนครึ่งหลอด ไม่สนใจนะกด ulti เลยเราไม่ยังจำเป็นต้องเชยครับ โอ้ยเฉียงขวาไม่เงย มันเอาแน่ กู flick สวน มาดิแล้วกูสวนยังเสมอกันอยู่ ไม่รู้ว่าป้อมกลางไม่มีคนกันกัน ตามระเบียบครับ ป้อมกลางเป็นอะไรที่อยากได้ที่สุดละ ไม่มีทำก็ฟาร์มเพิ่มครับ บับ 4,400 เก็บ Dark Slayer ได้ป้อมล่าง ซ้ายเยอะนะเพื่อน มันแล้วมันยังไง เกี่ยวไม่โดนแล้วอติใส่ไป3ตัวครับ สู้อยู่ ยังสู้อยู่ข้างวงข้างในได้หรือเปล่าครับ จะถอยออกไปได้นะ เหมือนจะได้นะ อติ บับไม่โดนเนี่ย เฮ้ยเอ้า อยู่ด้วยเหรอ นี่ไงทาเซียนเข้าไป มีงงอ่ะ จังหวะนี้มีงงแน่นอนโดนท่าเซียนเข้าไปฮะ อาจจะมีชะงักเล็กน้อยก็แบบเฮ้ยวันเดอร์มันกดผิดเป้าวะ กลางแบบนี้โอ้โหแล้วดึง โอ้โหดึงตัวใหญ่ซะด้วย นี่เอาตังค์เล็กน้อยครับ ครึ่งหลอดโอ้โหว่าจะลาด แต่ก็อยากได้อยู่ นี่ถ้าเราดึงมาครึ่งหลอดแล้วแบบว่าเขารอดนี่ฮาเลยนะ แกบอกกูก็ดูของกูอยู่ดี มาเรื่อยๆครับผมคิดว่านะตอนนี้ก็น่าจะสู้กับ ยีน่าสบายๆแล้วถ้านะตอนนี้เนี่ย ได้ออมนิอาร์มตอนนี้จะขึ้นเป็นดิมินิเชอร์ด้วยฮะ สบายแน่นอนครับ ก็ยังสู้ได้อยู่นะ ในณปัจจุบันนะแต่ไม่ค่อยมีคนเอามาเล่นใน offlane เอาไปเล่นป่ากันแทนนะมันแรงกว่า คือปาโลทีนี่เอนดอร์นี่เจ็บได้เลยประมาณหลอด2หลอดได้ครับ
Knows no bounds.
เกี่ยวมาแบบนี้นี่แค่เกี่ยวนะ นี่แค่เกี่ยวนะ มาวักเทสอง ถ้าเป็นจังหวะแบบ jungle ต้องทำแบบนี้ฝากไว้หนึ่งที หลบเข้าไปด้านหลังแล้วก็จะไปเชื่อผมใช้ไปแล้วเฮ้ยอาจารย์ อย่างวะนะ เฮ้ยแล้วอีกี้ยังเก็บไปได้ฮะแต่ว่าไม่เสียเปล่าแล้วกูเข้าสุดด้วยไงประเด็นมาเข้าสุดด้วยไง แต่แกคนนี้ดึงแม่น หัวติดตัวหลังไม่โดนเลยไม่หลบหมดเลย เลน่าอันติหลบดอเฉียงไปขวาหลบได้หมดเลย คือผมไม่ได้กะอันติโอเมนเนี่ย กะล่อตัวหลังครับ รู้สึกว่าขึ้นก็ แอบลำบากนิดนึง ใช้โล่ไปตี tower ก็ได้ครับ ตีไกลๆ ตรงนี้ไม่มีทำก็เวทครับ เวทให้หมดป่า อยากจะล่าใจนะครับ carry 2ตัวแบบนี้ ม้วนเดียวจบได้เหมือนกันนะครับตอนนี้13นาทีแล้วด้วยเดี๋ยวก็ต้องมาวัดกัน15นาทีแน่นอนนะครับขึ้นบ้านไม่ได้แบบนี้ หายเปิดกันแล้ววะ เปิดกันแล้วเหรอ
ใจเย็นๆเราชนะได้
Oh my god
ถอย
ถอยนะ
ถอย
ไม่อยากถอยเลยแต่ถอยก็ได้ครับ เล่นในอีกแบบหนึ่งคราวนี้ไอ้ตรงนี้ถามว่า มันเล่นยังไงครับพี่เวลาที่เราโดนก๊อตแล้วใช่ไหมโดนเสีย dark เสียก๊อตอะไรเงี้ย ต้องกันให้ได้คำตอบเดียวเนี่ยต้องกันให้ได้ ให้เหลือสักทางหนึ่งก็ยังดีแล้วค่อยไปวัดกันตัวที่2ตัวที่ก๊อตตัวที่2นะครับ ตัวแรกเราพลาดไปแล้วไง อันนี้รอเพื่อนจนกว่าจะเกิดก็ได้ครับ อีกไม่กี่วินาที
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ขวาสูงอยู่เสียซ้ายเสียซ้ายกับเสียกลางไปครับ แล้วดึงมาได้แบบนี้ คืนชีพ สะบัดไปก่อนเลยตรงนี้ มืดไปหมดเลยครับเมื่อกี้
ช่วยดู คีรา
แต่ถือว่า ถ้าเราได้แบบนี้ก็ เบรกในการขึ้นบ้าน เบรกได้แล้วก็เหลือแค่เคลียร์หมาม่วง กับป้อมล่างที่ คืนนี้มันสูงอยู่เนี่ยมันเหลือสักป้อมหนึ่งนะครับ แล้วค่อยไปวัดกันที่ God Slayer อีกตัวหนึ่ง นี่ครับวิธีการ ปิดศัตรู แยกเลยครับ จะปิดตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนเลย อยู่ตรงนู้น ไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นู่นโอ้ตายอะไรไกลขนาดนั้น แล้วแต่ทางเลือกนะครับแต่ก็ปิดให้ครบปิดให้ครบ เพราะ skill พี่แกนหนีไม่ได้ไกลสักขนาดนั้นนะ แต่ก็ถือว่าผิวอยู่ เคลียร์ม่วงครับ เฮ้ย ulti พลาด โอเมน ulti พลาด ครึ่งหลอดขอลัด ครึ่งหลอดขอลัด ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน แต่ยืนนานมากเลยตรงนี้
รวมตัว
เพื่อนน่าจะกันไหวเพื่อนน่าจะกันไหวว่ะ นี่ดู ดู เลยโคตรแรงครับบอกเลย ใช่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  โอ้ยว่าไปเอาไวโอต่อมี flicker ด้วย ตายว่ะไม่มีตังค์ซื้อเคียว ไอ้ แรงไหม ถ้า test กับตัวแบบเอามาฆ่าพวก carry อยู่แล้วแรงมากเลยครับ ตันหลัง เกี่ยว สวย โอ้อีลินเข้าไปล้วง carry ครับ carry ล้วง carry กันเอง เรียบร้อยครับตรงนี้ เกี่ยวมาหาสนุก ดึงได้มาเฉยครับแล้วก็บังคับ fight กันเลยทีเดียว มาดูความโกงครับของอีลิน นี่เลยฮะ เล่นง่ายครับเล่นไม่ยากอีรินตัวมันค่อนข้างที่จะ เทพเลยแต่ก็ต้องยื้อพี่แกได้ของก่อนนะครับ ตรงนี้ป่าห้ามตายครับ โอเคสวย จะได้มีคนตีป้อมไม่ใช่หรอก สวยครับผมถือว่าตึงอะตึงมากเลย โอเคประมาณนี้แล้วกัน Wonder Woman กี่ดาววะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ จำไม่ได้ แต่ถือว่าในยุคนี้ เอาไปป่าดีแล้ว offlane เล่นค่อนข้างที่จะยากครับแต่ก็แอบเล่นได้บางตาแค่บางตานะครับ79 ดาวเราจะไป80 ดาวกันแล้วเพื่อนๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผมแล้วก็เรื่องของยีน่าผมคิดว่ายังโอเคอยู่ออกดาบดิมิเชอร์มาสู้เลยนะครับผมว่าโอเคแล้ว